สวัสดีครับกับผมนาย Chainarong Rattanawong นะครับนักศึกษาปบัณฑิตนะครับสาขาวิชาชีพครูนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับวิทยาเขตสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ก็ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับหมวดที่ เก้า เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับมาตราที่ หกสิบสาม รัฐต้องจัดสรรคลื่นความถี่สื่อตัวนำโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการ ส่งวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์วิทยุโทรคมนาคม และการสื่อสารในรูปรูปแบบอื่นเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยการทนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมตามความจำเป็นนะครับมาตราที่ หกสิบสี่ รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนให้มีการผลิตและพัฒนาแบบเรียนตำราหนังสือทางวิชาการสื่อสิ่งพิมพ์อื่นวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอื่นโดยเร่งรัดพัฒนาความสามารถในการผลิตจัดให้มีเงินสนับสนุนการผลิตและมีการให้แรงจูงใจแก่การผลิตนะครับ และพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาทั้งนี้โดยเปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมด้วยนะครับมาตราที่ หกสิบห้า ให้มีการพัฒนาบุคลากรด้านผู้ผลิตนะครับผู้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถทักษะในการผลิตรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพด้วยนะครับมาตราที่ หกสิบหก นะครับ ผู้เรียนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถนะครับในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในโอกาสแรกที่ทำได้นะครับเพื่อให้มีความรู้และทักษะพอเพียงที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการแสวงหาความรู้ได้ตนเองอย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิตด้วยนะครับมาตราที่ หกสิบเจ็ด นะครับรัฐต้องส่งเสริมให้มีงานวิจัยและพัฒนาการผลิตการ พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับรวมทั้งรวมรวมทั้งการติดตามตรวจสอบและประเมินการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อให้เกิดการใช้ที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ของคนไทยด้วยนะครับมาตราที่ หกสิบแปด ให้มีการระดมทุนเพื่อจัดตั้งกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาจากเงินอุดหนุนของรัฐ ค่าสัมปทานและผลกำไรที่ได้จากการดำเนินการด้านการสื่อสารนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศและการโทรคมนาคมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ และองค์กรประชาชนรวมทั้งให้มีการลดค่าอัตราบริการเป็นพิเศษในการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวเพื่อให้การพัฒนา และสังคม หลักเกณฑ์และวิธีการจัดสรรเงินกองทุนเพื่อการผลิตการวิจัย การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาให้เป็นไปตามที่กำหนดในกระทรวงนะครับมาตราที่ หกสิบเก้า รัฐต้องจัดให้มีหน่วยงานกลางทำหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบายแผนส่งเสริมและประสานการวิจัยการพัฒนาและการใช้รวมทั้งการประเมินคุณภาพและประสิทธิภาพของการผลิตและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับ กลุ่มกับผมขอจบการนำเสนอหมวดที่ เก้า เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับ ขอบคุณครับ